M U T twenty-seven and anchilee Scott Kemmis.
And anchilee Scott Commerce วินาทีนี้เนี่ยนะคะ คือแบบ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ น้องแบบเพิ่งมงลงไปนะคะ น้องแอนชิลีค่ะ ก็ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่ง แต่งตามนะคะ ไม่ได้แต่งเป็นต้องเน้นย้ำอีกที เพราะว่าหลายคอมเมนต์มากเลยที่แบบเวลาที่อีฉันมี inspiration แล้วแต่งตามเขาเนี่ยเขาก็จะมาแบบมักมาคอมเมนต์ว่าไม่เห็นจะเหมือนเลย no no ฟังใหม่นะจ๊ะ ฟังใหม่ แต่งตามค่ะ ไม่ได้แต่งเป็นเขานะจ๊ะ ก็คือ makeup เขาออกมาแนวแบบว่าสีสีโทนๆนี้แต่งตาลักษณะประมาณไหนอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าเราก็เออลองเอาแบบ makeup แนวนั้นเนี่ยค่ะมาแต่งให้เข้ากับเราค่ะ นั่นคือแต่งตามจ้าเออเนี่ยเดี๋ยวจะเอาลุคนี้เนี่ยนะคะมาแต่งตาม ซึ่งเป็นลุคที่แบบว่ามงลงน้องจ้า ก็เขาจะมีแบบว่าความ clean clean เออแบบจะใสก็ไม่เชิงแต่ตามีความเฉี่ยวอะไรทำนองเนี้ย เออ ก็คือแบบว่าจะมีความแบบเป็นนางพญาแต่ว่าใสอะไรอย่างนี้แบบเอองานนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นงานเน้นผิวเนาะส่วนตาเนี่ยค่ะก็จะเป็นออกแนวโทนแบบชมพูน้ำตาลน้ำตาลอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ปากก็เป็นแบบนูดอมชมอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันทีละขั้นตอนกันเลยค่ะ อันดับแรกรองพื้นเนี่ยค่ะจะมีความแบบว่าลุคแบบผิวฉ่ำอ่ะคือมันไม่ได้แห้ง matte อะไรทำนองนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เลยจะต้องฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนนะคะ เพื่อบำรุงผิวนิดนึงอ่ะวันนี้ใช้เป็นของอะไร Eucerin จ้า Eucerin Hyaluron Mist Spray นะคะ ฉีดพรม เรียบร้อย มือมันไม่ได้ มันไม่สะใจ มันต้องพัดอย่างนี้นะคะ อ้าวพัดไปฮะนะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เรามาลงบำรุงกันต่อด้วย วาย เอส แอล Pure Shot ดีลงคนเนี้ย ก่อน makeup อะ จะได้งานแบบผิวที่ไม่แห้ง matte คือมันยังมีความแบบยืดหยุ่น มีชีวิตชีวา แต่ว่าก็คือแต่งหน้าติดทนอยู่นะ นั่นคือความสำคัญของการเตรียมผิวจ้ะ เนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื่น แล้วจะมีความแบบเนี่ยเห็นไหมผิวแบบ มีน้ำมีนวลเออ ก็จะมีความแบบสะท้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมัน เราต้องบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นก่อนนะคะ ไปไปไวไปไวกันนิดนึงต่อไปนะคะ ก็จะบำรุงริมฝีปากรอไปเลยนะคะ วันนี้พี่ปิ่นใช้เป็นของ Sassy Glow นะจ๊ะ มันเป็นเป็น lip oil อ๋อ ลิปเป็นไรอ่ะ ชอบใช้อันนี้เพราะว่าเขาช่วยบำรุงริมฝีปากดี แล้วก็มีสีด้วย ก็จะเป็นแบบ เหมือนออกแนวลิปมันเปลี่ยนสีแต่ไม่ขนาดนั้นแบบปากสวยพอดี อาราคาต่อไปนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องมาทา primer เพื่อพรางรูขุมขนกันอีกนิดนึงนะคะ ซึ่ง primer ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นคนเดิมคนดีเหมือนเดิมนะคะ Smashbox นะคะ Photo Finish ค่ะ ชอบตรงที่ว่าอันนี้เนี่ย ปิ่นว่านะ เหมาะกับคนที่รูขุมขนกว้าง แต่ เขาจะไม่ได้ช่วยคุมมันนะ แต่ว่าเขาจะให้แบบ finish ผิวที่ ลื่นๆ สวยๆ primer เราก็ใช้แค่เฉพาะจุดไปไง เราไม่ได้ใช้ทางหน้านะ ถ้าใช้ทางหน้าแล้วล้างออกไม่ดีเนี่ย อุดตันเลยนะ เออ อันนี้เป็นธรรมชาติของ primer ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามแต่ค่ะ ทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่ง ช่วงระหว่างนี้เรามา warm รองพื้นรอกันดีกว่า อ่ะ ซึ่งวันนี้ปิ่นจะใช้เป็น It Cosmetics นะคะ Your Skin But Better Foundation นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อรองพื้นที่เป็นแบบผสมกับสกินแคร์นะคะ บอกว่ามันจะช่วยทำให้ผิวอะดูแบบกระจ่างใสและนวลเนียนขึ้นภายใน สอง สัปดาห์ที่ใช้ว่ะ ไปบีบมาประมาณ สอง ปั๊ม เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ พี่ปิ่นจะผสมกับรองพื้นที่มีความ matte แล้วก็ให้มันแบบเออผิวกริบขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นของ Yves Saint นะคะ All Out อ่ะ แล้วทำไมฝาฉันมัน <laughs> กลับด้านแบบนี้ อ่ะ นี่ Yves Saint นะคะ All Out นะคะ นิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วก็ warm เขาบนหลังฝ่ามือของเรา เดี๋ยวเราจะป้ายเขาไปตามบริเวณ นี่ข้างแก้มตรงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็หน้าผาก เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เป็น ฟองน้ำนะคะ เอาไปชุบน้ำนะคะ เพราะปิ่นชอบใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ โดยเฉพาะ ฟองน้ำที่ ชุบน้ำอ่ะ มันจะช่วยทำให้ผิวอ่ะดูแบบชุ่มชื้นนะคะ มันจะมีความแบบเป็นผิวอ่ะ เออ ปิ่นชอบ เห็นไหมผิวเราก็จะแบบดู กระจ่างใสขึ้นมา เรียบเนียนขึ้นมา บึ๊บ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  ใต้ตาหน่อยๆ บางๆนะคะ ตรงใต้ตาไม่ต้องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวมันจะเห็นเป็นเส้นริ้วรอยชัดเจนเกินไป แอะ คือรองพื้นสองตัวเนี้ยเป็นการ ถ้าเอามาผสมกัน พี่ปิ่นว่า perfect อะ มันเนี่ยเห็นไหม ได้ผิวที่แบบ ฉ่ำเงาแต่ว่าติดทนอะ อ่ะ ทีนี้ก็ใช้หน้าแบนๆตรงนี้เนี่ยค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้ข้อมือนะคะ มันก็จะไม่แรง มันเหมือนแบบว่าเป็นการ ผลักให้เนื้อรองพื้นที่อยู่ตรงผิวอะ มันซึมลึกเข้าไปในผิว <laughs> ซึมเลยเว้ย ก็คือมันจะติดทนมากขึ้น อะไรทำนองนี้ ก็แหมเป็นนางงามเราก็ต้องแบบว่าไปทำภารกงภารกิจอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว เครื่องสำอางมันก็ต้องเป๊ะปังถูกไหม มันจะมาไหล มันจะมาจับโป๊ะตอนแบบกลางงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ โดยเฉพาะตรงจมูกหรือว่าตรงที่มีรูขุมขนใหญ่ๆเงี้ย พี่ปิ่นก็จะใช้แบบฟองน้ำเนี่ยค่ะ กดแล้วก็แบบ วนวนวนอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าถูถูถูอย่างงี้นะคะ กดแล้วก็วนวนวนเพื่อให้แบบเออเนื้อรองพื้นเขา มันแบบว่าเข้าไปกบรูขุมขนได้ดีอะ วิธีการเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันช่วยแบบปกปิดรูขุมขนได้ดีมากขึ้นเห็นไหม ตรงเนี้ยที่มันเป็นรูขุมขนกว้างๆมันก็จะเห็นแบบน้อยลง แต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็จะไปอุดตันที่รูขุมขนไง เพราะฉะนั้นต้องล้างเครื่องสำอางให้แบบ สะอาดจริงไปนะคะ เราก็จะมาปกปิดจุดด่างดำแล้วก็ รอยดำต่างๆนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์กันนะคะ ซึ่งพี่ปิ่นจะใช้เป็น สอง ตัวนี้นะคะ อันแรกจะเป็น Hourglass นะคะ ส่วนอันที่ สอง ก็จะเป็น Tarte Shape Tape ค่ะทำไมต้องใช้ สอง อัน เพราะว่า เนื่องด้วย ขอโทษ เพิ่งกินข้าวเสร็จมีเลย <laughs> เนื่องด้วย Hourglass เนี่ยเขาเขามีเนื้อที่แน่น เออ แน่นเติบอะเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่เหมาะกับการใช้ใต้ตาเลย โดยเฉพาะแบบว่าคนที่เออสวอะไรอย่างเงี้ย อย่างเราอย่างเงี้ย คือมันจะมีแบบว่าเส้นตรงใต้ตาตรงนี้หน่อยนึงใช่ไหม ถ้าใช้แบบหนา คือมันตกร่องทันทีเลยนะ มันจะเห็นแบบ เป็นเส้นเส้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้เนื้อที่มันแบบว่าคือเหลวลงมานะคะ แต่ว่าปกปิดได้ดี ซึ่งนั่นก็คือเป็นของ Tarte นั่นเองค่ะ อ่ะ โอเค โดยโดยที่เราจะเริ่มจาก Hourglass ก่อนนะคะ จะแปะไปตามตรงจุดด่างดำ พวกกระอะไรพวกนี้นะคะ โอ้โห Hourglass นี่คือแบบอยู่ติดทนจริง พอแบบปาดไปปุ๊บเราก็จะทิ้งให้เขา เซตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เกิดความเหนียวมากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันก็จะแบบ ติดเกลี่ยก็ไม่ไปไหนแล้วนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ Tarte Shape Tape ตรงนี้ก็ปาดนิดนึงนะคะ เราใช้แค่นิดเดียวพอค่ะ เพราะว่าเข้มข้นสูงมากแต่เหลวนะคะ เกลี่ยง่ายก็จิ้มที่ตรงนี้ เอ่อลบแพนด้านิดนึง ตึ๊บนะแล้วก็ตรงบริเวณข้างร่องจมูก อ่า ที่มันยังแบบว่ามีรูขุมขนเหลืออยู่อะไรเงี้ย ดีอะดีทั้งคู่แล้วพี่เสียดายน้อง แต่เขาใช้ไม่เหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยค่ะพี่ปิ่นก็จะ อืม เกลี่ยตรงบริเวณ ใต้ตาก่อนเลยค่ะ คอนซีลเลอร์เหลือๆเนี่ยค่ะ ก็ปาดไปตรงบริเวณเปลือกตาด้วย ปึ๊บ เนี่ยดูดิใช้แค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ต้องเน้นว่าค่อยๆตบๆๆๆไปค่ะ เห็นไหมว่ากระอีชั้นอะ เริ่มหายไปแล้ว โดยเฉพาะกระใต้ตาตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จ้ะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ก็ค่อยๆกดไปตรงคอนซีลเลอร์ที่เราป้ายไปเมื่อกี้เห็นไหม Hourglass ส่วนใต้ตาก็คืออะไร เนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นถึงริ้วรอยอะไรเลย คือเราต้องดูเนื้อคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ เขา อาจจะแบบปกปิดดี แต่ถ้าเราใช้ผิดที่ชีวิตเปลี่ยน เนี่ยเห็นไหมพอเวลาเราแบบว่าป้ายคอนซีลเลอร์ทิ้งไว้อะ แล้วรอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงอะคือเขาก็จะมีความแบบว่าแน่นตึ๊บมากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันก็จะติดหน้าทนแบบทน อ้าม Brush นะคะทีนี้ต่อไปนะคะเราก็จะมา contour หรือว่า shading กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้แบบครีมก่อนนะคะ เราวันนี้จะใช้เป็นของ Huda Beauty นะคะ สี Light แค่ Light ก็พอ แค่ Light เนี่ยก็คือแบบ ดูสีนี่ Light นะเนี่ยแบบโอ้โหชอบเนื้อของ Huda เพราะว่ามันแน่นแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย เอาแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะ ลุคเนี้ยคือจะมีความบาง แต่ว่าแสงและเงาก็ต้องมาไง นี่นี่บางแล้วเหรอคะบางแล้วว่าหน้าเราอ้วนไง เราก็ต้องแบบว่า contour ให้มันแบบเล็กลง อ่า แล้วก็ตรงสันจมูกเบอร์เสร็จปุ๊บใช้แปรงหัวพุ่มที่มันเนื้อแน่นๆเนี่ยนะคะ ในการเกลี่ยค่ะทำไมพี่ต้องใช้แบบ shading แบบครีมเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราไม่ไหวที่จะมาใช้ฝุ่นนั่งฝนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะช่วยแบบเออประหยัดเวลาโดยการแบบว่าใช้ contour แบบครีมก่อนนะคะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันแบบลงแป้งไปแล้วแล้วมันแบบ drop ลงหรือว่าเบาลงอะไรเงี้ยเราค่อยเติมแบบฝุ่นเพิ่มค่ะ ซึ่งมันจะใช้ปริมาณน้อยกว่า ที่ต้องแบบมานั่งเหลาอะ <laughs> มันบ่ไหว ไว้แบบเป็นโครงโครงคร่าวๆแบบนี้ ต่อไปเรามาตบแป้งฝุ่นกันจ้ะภาพบาปเลยนะคะว่าแป้งในส่วนของการลงแป้งตรงนี้เนี่ยค่ะพี่ปิ่นจะใช้เป็นแป้งสองตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ใช้ตลอดใช้บ่อยมาก นั่นก็คืออันแรกเนี่ยค่ะจะเป็นแป้งฝุ่นของศรีจันทร์นะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยค่ะเป็นแป้งอัดแข็งของ Eclipse นะคะ ใช้คู่กันนี่หน้าระเบิดเลยนะ คือแบบว่าเปลี่ยนชาติพันธุ์เปลี่ยนผิวไปได้เลยอะอะเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ วนให้ทั่วฝ่ามือนะคะ ในส่วนของแป้งฝุ่นนะคะ พี่ปิ่นจะเอาไว้เซตตรงบริเวณที่มันไม่มีจุดด่างดำที่เราไปกบเมื่อตะกี้ เพราะว่าความ translucent น่ะไปทำให้ตรงส่วนที่เราปกปิดที่จุดด่างดำเอาไว้อะมันโปร่งแสงขึ้นเว้ย แล้วกลายเป็นว่าอ้าวเห็นเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของที่เป็นอ่ะจุดด่างดำเมื่อตะกี้แล้วก็รวมไปจนถึงรูขุมขนหน้าแก้มนะคะณตอนนี้เนี่ยคือรูขุมขนมันก็หายไปในระดับหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วพี่ปิ่นจะใช้ Eclipse ตบเพิ่มอีกนิดนึง กดไปค่ะ เออเอาเนี่ยรูขุมขนฉันก็จะหายไปเลย ไม่อยากจะคุย แป้งอะไรก็ตามแต่ที่มันหนา มันจะไปแบบตกล่อง แล้วมันก็จะทำให้ดูสูงวัย เห็นไหมผิวกริบแล้วเว้ยผิว Miss Universe ว่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสร้างเงากันนะคะ จะเห็นได้ว่าณตอนนี้เงามาแค่ข้างเดียวนะคะ ส่วนข้างนี้เนี่ยอาจจะตกกระทบแสงมากไปสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเนี่ยนะคะที่พี่ปิ่นพูดถึงเราก็จะมาใช้ contour แบบฝุ่นต่อนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะจะใช้เป็นของ Novo นะคะ หลักสิบอะจะดูสีดิ คือมันไม่มีความแบบส้มหรือว่าเหลืองอะไรเงี้ย แบบเงาอ่ะมันต้องเทาเปล่าวะ ใช้ได้สองสี ตรงจมูกเราไม่ต้องการความแรงมาก เราจะใช้สีนี้ ส่วนกรอบหน้าเราต้องการความแบบบีบเข้ามานิดนึง เราจะใช้สีเข้มขึ้นมาค่ะ ซึ่งธรรมชาติมากค่ะ ใช้สีอ่อนก่อนนะคะ ฝั่งนี้เลยค่ะ กรอบหน้าแล้วก็ข้างแก้มนะคะ เราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาให้แบบว่าหน้าพอดูมีมิติ ปัดวนๆๆแบบนี้ค่ะ เบาๆเบาๆ ดูเป็นธรรมะธรรมโม ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มกันที่งานคิ้วกันก่อนเลยนะคะ ลุคนี้เนี่ยคิ้วแอนก็คือแบบว่าเน้นคมเข้มไปเลยนะคะ แล้วก็แบบมีความหนาด้วย คือแบบก็มีคิ้วก็โชว์ไปดิ เออ ไม่กลัวความปริงใดๆทั้งสิ้น เราจะมาทำการเขียนคิ้วเพื่อวาดเป็นโครงกันก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของตรีชาดา จะออกแนวแบบว่าเป็นน้ำตาลอมเทาประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็เข้ากับสีคิ้วอีชั้นพอดี เริ่มก็เขียนตรงบริเวณใต้ท้องคิ้วไปก่อนได้เลย ห้า ก็ระบายระบายตรงบริเวณกลาง กลางคิ้วก่อน เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ขนคิ้วหนาที่สุด เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าหัวกับหัวกับท้ายเนี่ยค่ะ คือมันจะต้องแบบว่าถมสีประมาณไหนให้มันเท่ากับตรงกลางนะคะ กลางคิ้วหน่อยนึง เสร็จปุ๊บ ใช้แปรงสปูลี่ปัดขยี้ให้มันดูแบบ อ่า อ่ะ ได้แล้ว มาอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดคิ้วให้มันได้ทรงกันนะคะ ซึ่งมันก็จะต้องแบบว่าเป็นสีเดียวกันกับดินสอเขียนคิ้วเมื่อกี้ ออกแนวอะไร น้ำตาลเทาๆนะคะ วันนี้พี่ปิ่นจะใช้เป็นของ Essence นะคะ ก็จะเป็น Make Me Glow ทีนี้เนี่ยก่อนปัดไปเพื่อกันความตกใจนะคะ เขาก็จะมีแบบปริมาณอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเอามาซับๆๆกับกระดาษทิชชู่ก่อนโดยเฉพาะตรงหัวเห็นไหม ถ้าเราไม่ซับนี่ปัดไปบึ้ม เรียบร้อย อุตส่าห์เขียนมาอย่างสวย อ่า ก็เริ่มจากหัวคิ้วก่อนเลยนะคะ ปัดให้ตั้งๆนะคะ เฮ้ย ค่อยๆปัด เดี๋ยวมันจะเลอะนะ ก็ได้ประมาณนี้ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตรงไหนที่มันยังแหว่งๆ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้เป็นออกแนวเป็นอายไลเนอร์นะคะ มาเขียนต่อให้มันเต็มนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นของ Well It เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ใช้เป็นรองพื้นก็ได้ค่ะ เก็บรายละเอียดจ้าให้คิ้วข้างใต้ที่มันแบบเกินๆเลอะๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะได้แบบเก็บทำให้คิ้วคมขึ้นด้วยไปงานสำคัญแล้วนะคะ ก็คืองานตานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น palette นี้ค่ะ Burberry Essential Glow Palette อ่ะ เปิดให้ดูเลยละกัน ฟาร์มโหตลับมีความแบบเงางามสีทอง แล้วก็เป็นลายคาด เป็นคาดลาย Burberry ด้วยนะคะ สี ฮาเลลูยา ตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นสี shimmer ที่เป็นอายแชโดว์เนี่ยนะคะ ทั้งหมด ห้า สี ส่วนตรงนี้คือ contour ค่ะ คือ shading เขาจะเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ อันเนี้ยทำให้ดู เห็นไหม เออ จริงๆแล้วเราใช้อันนี้ก็ได้นะเนี่ย แล้วคือแบบเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ติดส้มด้วย เออ ใช้ได้ ใช้เป็นเงาได้อยู่นะคะ เลิศชอบ อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีนูดทองๆตรงนี้เนี่ยนะคะ ในการแบบว่าเกลี่ยให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูข้างนี้ก่อนก็แล้วกันนะ คือเนื้อนุ่มมาก ไปค่ะ ทั่วเปลือกตา มูนิตุ้นมากเลย โอ้สีทองสวย แล้วก็ใช้สีเดียวกันนี้แหละในการทาขอบตาล่าง อือหือ ตาดูสว่างขึ้นมาเลยเว้ย เนี่ยเทียบดูกับข้างที่ยังไม่ได้ทา โอ้ยสีนี้สวยมากเลยอ่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่ปิ่นก็จะใช้เป็น contour ครีมสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ในการทาตรงบริเวณหางตาจ้ะ ทาแค่หางตาประมาณนี้พอนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บก็เกลี่ยให้มันออกมาข้างนอก แล้วก็เกลี่ยให้มันไปถึงกลางตา เท่านี้เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนขอบตากันนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยค่ะ เราจะใช้เป็น แม็ก นะคะ อ่า มันจะเป็นแบบว่าเจลนะคะ เนี่ย gel liner ประมาณนี้ มาวาด วาดเป็นลายต่อขึ้นไปจากหางตานะคะ ไม่ต้องเฉียวมาก ทีนี้ก็เขียน inline ด้วยเลย เราจะเขียนเส้นดำแค่เฉพาะขอบตาบนอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าที่เหลือข้างล่างเนี่ยคือก็ให้สีน้ำตาลเขาทำหน้าที่ของเขาไปประมาณนี้จ้า ติดไฟซีนอนให้หัวตาเรากันหน่อยนะคะ โอ้หัวตาฉันวิ้งแตกมาก เอาละพอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำการดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันค่ะ อ่าล่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ วันนี้พี่ปิ่นจะใช้เป็นของ Maybelline High Sky ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าดูในลุคแล้วอะ <laughs> ฉันแต่งหน้าอยู่ไซต์ก่อสร้างจริงๆนั่นแหละ ก็คือถ้าดูในลุคแล้วเนี่ยนะคะ แอนชิลีอ่ะเขาไม่ได้ติดขนตาปลอมนะ แบบใช้ขนตาจริงอ่ะ แบบเฮ้ยมันเลิศมากอ่ะ ซึ่งอะไรเราก็ไม่ได้ขนตาแบบยาวเท่าเขาอะเนาะ แต่ว่ามันดูสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยแม่ ชานานแล้ว ต้องปัดซ้ำๆหลายๆรอบหน่อยนะเธอ เด้ง เลิศอ่ะ ขนตาล่างมาจ้ะ เฮ้ย หางตาลอยฟ้า เลิศเอ้ย อันอาชรีมาแล้วค่ะ เอาละเสร็จแล้วนะคะ กับงานตาของเราก็คือดูแล้วเนี่ย ไม่ต้องติดขนตาปลอมนะจ๊ะ <laughs> งัดได้ขึ้นมานะคะ ก็ปัดมาสคาร่าหลายๆรอบหน่อยนะคะ เออ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาถึงงานปัดแก้มกันแล้วนะคะ แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ตลับเดียวหรือว่า palette เดียวแน่นอนนะคะ อันดับแรกก่อนเลยนะคะ เราจะใช้เป็นของ Hourglass เอ่อ ซึ่งพี่ปิ่นก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะเอ่อมีสีชมพู blush on ที่ผสมกับแป้ง Ambient ของเขาตรงนี้ด้วยนะคะ ปัดแล้วน่าจะได้ glow glow นี้เราจะปัดสีชมพูอันนี้ให้ทั่วแบบพวงแก้มไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ให้มันรับกับเอ่อตัว shading ที่เราแบบนั้นไว้ หุ้ยดูสิละมุนมากเลยอ่ะ เอาล่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดตรงบริเวณพวงแก้มหน้าแก้มตรงนี้กันนะคะ เบกะตัวนี้นะคะ คือเขาก็จะมีความแบบว่าแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสี blush ออกแนวแบบ เออ ชมพูแบบส้มๆหน่อยๆนะคะ คู่กันกับไฮไลท์ที่เป็นสี Champagne Pop สุดดังตัวนี้ของเขาค่ะ พี่ปิ่นก็จะใช้สี blush on ตรงนี้นะคะ หน่อยนึง อืม มาตบตรงหน้าแก้ม ให้มันแบบดูสดใสซาบซ่านขึ้นมา นี่ให้มันแบบเอออยู่แถวๆตรงนี้นะคะ อย่าให้มันต่ำกว่าปีกจมูกนะมันดูแก้มห้อย เออ อืม เลิศแล้วก็กลับมาที่ palette Burberry ใหม่นะคะ พี่ปิ่นจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ในการแบบว่าลงเป็น เออ ไฮไลท์ตรงบริเวณจมูกให้มันดูป๊อปขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่นิดอะพุ่งมากเลยว้ายสวยอะ ไปเราก็จะมาทาลิปสติกกันนะคะ ซึ่งแน่นอนสีเดียวไม่ใช่เรานะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่น่าจะมีแค่สีเดียวนะคะ วันนี้พี่ปิ่นจะใช้สองสีนะคะ ก็จะใช้เป็นของลิปสติกชงแซมมูนสีนูดพีโทนะคะ สีปากของเราให้มันดูแบบนูดชมพูแบบ เฮ้ยสีเนี้ยสวยมากแกต้องมีเว้ย ต่อมานะคะก็จะใช้เป็นของชุงแซมมุนเหมือนกันนะคะ นี่ ก็อันนี้จะเป็นสีอะไรอะสี Flowery ค่ะ เป็นชมพูที่แบบแป่นแหลนขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้คือมีการปาดไปใช้งาน ทาทับไปอีกทีนึงค่ะ นี่ไง ผสมกันแล้วแบบผสมเสร็จอะ สีสวยมาก ปากแวววาวชุ่มชื่นเลยทันทีนะคะ เราไม่ต้องไปทากลอสทับเลย ซึ่งคนริมฝีปากคล้ำแบบพี่ปิ่นอ่ะก็คือก็คือแบบบำรุงริมฝีปากด้วยสสีโกลอันนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีศูนย์สามตัวนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะแบบว่าช่วยปรับพื้นสีผิวปากของเราให้มันแบบ <laughs> แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด <laughs> ให้มันแบบว่าดูเออปากอมชมพูสุขภาพดีก่อนนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็ตามด้วยชงแซมมุนสองแท่งนี้นะคะ ออกมาเป็นสีเนี่ย สวยมากเลยโอเค เดี๋ยวมาจ้า MUT สองเจ็ด and Anchilee Scott Kemmis เออ <laughs> feel like a Miss Universe มงสามมาแม่แน่นอนนะคะ แบบชีแบบถูกถูกใจอีฉันมากนะคะ แบบว่า เฮ้ย น้องเซลว่ะ แล้วคือแบบน้องสวยในแบบของน้องจริงๆอ่ะ น้องแบบเป็นตัวแทนของคำนิยามความสวยของโลกใหม่นี้จริงๆอ่ะ แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าลุคของแอนชิลีนะคะ ตอนที่แบบว่ามงลงนะคะ แบบที่ให้ดูไปตอนต้นนะคะ อาจจะแบบไม่มีมงกุฎหาไม่ทัน ก็ประมาณนี้ไปนะคะ ก็คือแบบว่าแต่งไปออกงงออกงานได้เลยเนาะ เอาจริงๆแบบว่าลุคนี้สวยมาก ผิวแพงมาก สวยมาก เครื่องสำอางที่ใช้ก็อย่างที่เห็นไปในคลิปเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้แอนชิลีนะคะ ก็คงจะต้องขอตัวไปทำภารกิจแบบ Miss Universe Thailand ก่อนนะคะ เอ้ยสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ แล้วก็กดกดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ว่าคลิปใหม่ของเรามาแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปทุกคนได้เจออีฉันแบบบ่อยจนแบบเบื่อไปเลยนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แอน anchilee Scott Kemmis.